ช่องแปดไปตามเรื่องนี้
ค่ะ
เรื่องคนหายแล้วคดีนี้มันก็แปลกๆคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกมูลนิธิกระจกเงาเขาประกาศตามหาคนหายตั้งแต่หกสามถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วการประกาศครั้งนี้เนี่ยขึ้นภาพน้องขึ้นมาสักนิดหนึ่งน้องอนุพงศ์คุณผู้ชมจำคดีนี้ได้ใช่ไหมนี่ฮะแล้วเปิดหัวกะโหลกที่ไปเจอคือผมเล่าย่อๆเผื่อใครไม่ได้ตามเมื่อวานนี้แล้วช่องแปดไปตามคดีนี้หัวกะโหลกครับ ที่ไปเจออยู่ตรงโรงแรมร้างที่จังหวัดระนองเอาภาพหัวกะโหลกขึ้นมาหน่อย ภาพอินเสิร์ตหัวกะโหลกที่เจอเมื่อวานเนี้ย แล้วหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมครับตอนที่ไปเจอหัวกะโหลกเนี่ยมันกลายว่าเขาไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะว่าครอบครัวเนี่ยเขาจะต้องเอา
ค่ะ
ดี เอ็น เอ เนี่ยไปเก็บเอาไว้ก็คือหลังจากน้อง อนุพงษ์หายตัวไป
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอไปเจอหัวกะโหลกเขาก็สกัด ดี เอ็น เอ ออกมามันดันไปตรงกับครอบครัวของน้องที่หายตัวไป
อืม ใช่ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าระหว่างที่น้องอนุพงษ์ถูกแจ้งหายหกสิบสามเอ่อปีหกสามคุณผู้ชมฮะแล้วก็มาเจอหัวกะโหลกปีอะไรนะหกห้า
ปี ค่ะ
เจอหัวกะโหลกหกห้า คุณผู้ชมฮะคือศพเดียวกันคือคนหายกลายเป็นคนตายอันที่หนึ่งอันที่สองที่พีคที่สุดระหว่างน้องหายตัวไปแล้วคาดว่าน่าจะเป็นศพ มันดันมีโทรศัพท์ซึ่งอ้างว่าเป็นน้องอนุพงศ์โทรหาผู้หญิงอีกจำได้ใช่ไหมแล้วโทรมาแป๊บแป๊บวางหูแป๊บแป๊บแป๊บวางหูคุณผู้ชมครับจนกระทั่งวันนี้เราไปเจอน้องผู้หญิงซึ่งเป็นอดีตคนรักแล้วเมื่อวานนี้น้องให้สัมภาษณ์เราแล้ว
ค่ะ อืม
แต่เราก็ไปหาเขาอีกรอบหนึ่งเราไปหาน้องผู้หญิงคนนี้เพราะเราต้องการข้อมูลสุดท้ายก่อนอนุพงศ์จะหายตัวกลายเป็นศพอยู่ในโรงแรมร้างคำถามก็คือเราได้ข้อมูลใหม่มาเพราะวันนี้อดีตคนรักเนี่ยเราใช้ชื่อว่าอะไรนะเม
น้องปิ่นค่ะ
น้องปิ่นเราบอกปิ่นจริงๆแล้วก่อนอนุพงศ์จะหายตัวไปเนี่ยนะฮะตั้งแต่ปีหกสามคุณผู้ชมครับอนุพงศ์เนี่ยเขาแวะไปหาเพื่อนสองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีเพื่อนสองคนมาหาเขา เราก็เลยถามทางด้านน้องปิ่นว่า แล้วคนที่แวะมาหาเนี่ยชื่ออะไรบ้าง
ค่ะ
ปรากฏว่าน้องปิ่นเองเนี่ยแกเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับบอกว่าสองคนที่พูดคุยกันเนี่ย ชื่อว่าในแม็กใช่ไหมกับในตอง
ค่ะ
ปิ่นบอกกับเราว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย วันนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตอนที่มาเจอกันครั้งสุดท้ายคือคุณผู้ชมดูผังตรงนี้หน่อย คือช่วงหกสามหนึ่งกันยาใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ หนึ่งกันยาเนี่ย
นี่
ปรากฏว่าเพื่อนสองคนนี้ก็คือมาหาทางด้านของน้องพีทอนุพงศ์คนตายที่บ้าน แล้วก็ทางด้านในตองกับในแม็กเนี่ยน้องปิ่นเล่าให้ฟังบอกว่ารู้แต่ว่าทางด้านน้องพีทคนตายเคยบ่นว่าตองก็คือเพื่อนเนี่ยเคยยืมเงินไป ห้าพัน บาทแต่ยังไม่ได้คืนค่ะ ซึ่ง นี่ก็คือเบาะแสที่ทางด้านของน้องปิ่นเนี่ยให้เรานะคะแล้วก็บอกว่าเพื่อนสองคนนี้แหละเป็นสองคนสุดท้ายที่น่าจะได้เจอกับทางด้านน้องพีท
แสดงว่าเขาชี้เบาะแสว่านี่คือสองคนสุดท้ายจริงๆ
ใช่
ที่อยู่กับทางด้านของอนุพงศ์เราก็ถามต่อบอกว่าแล้วเรื่องนี้ศพน้องเนี่ยมันไปอยู่ในโรงแรมร้างเราก็ถามบอกมันเป็นฆาตกรรมไหมเขาบอกอันนี้หนูก็สงสัยน่าจะเกี่ยวกับการฆาตกรรมเพราะว่าหากเป็นการฆ่าตัวตายจริงๆพี่กระดงกระดูกเนี่ยจุดเกิดเหตุหัวกะโหลกกับชิ้นส่วนต่างๆมันควรจะต้องอยู่ครบแต่นี่กลายไปว่าพี่มันเหลือแต่หัวกะโหลกเป็นไปได้ไหมว่าแฟนเก่าหนูถูกเอาศพมาทิ้งที่นี่ส่วนมูลเหตุจูงใจเนี่ยหนูไม่รู้จริงๆหลังจากที่ข่าวนำเสนอออกไปเราก็เลยถามบอกเออน้องปิ่นแล้วเพื่อนสองคนน่ะแม็กกับตองวันนี้เขาติดต่อมาบ้างหรือเปล่าปรากฏน้องปิ่นบอกไม่ได้ติดต่อมาเลยแล้วน้องปิ่นก็ไม่เชื่อว่าเรื่องนี้คือการฆ่าตัวตายส่วนน้องอนุพงศ์หรือชื่อเล่นว่าพีทนิสัยเป็นคนเงียบๆไม่สุงสิงกับใครเขาก็เลยไม่รู้ว่าแล้วอยู่ๆเนี่ยศพไปอยู่โรงแรมร้างได้ยังไงขอฟังเสียงทางด้านน้องปิ่นชี้เป้ามาว่ามีสองคนที่อยู่กับแฟนเขาก่อนสาบสูญแล้วกลายเป็นศพ
เป็นเสียงแบบรีบๆพูดกระซิบคุยอะค่ะเป็นเสียงแบบพูดเร็วๆในแต่ละสายก็คือโทรมาไม่กี่วิไม่ถึงนาทีแล้วก็วางอะค่ะแบบนี่พีทนะ นี่พีทเองแม่เป็นไงบ้างปิ่นอยู่ไหนอยู่กับใครแต่ละสายพูดจะพูดประมาณนี้ค่ะไม่มีค่ะแต่จะเป็นเสียงเหมือนเหมือนนั่งอยู่ในรถแล้วเสียงเสียงแบบ เสียงซ่าๆเสียงแทรกอะค่ะใช่แต่ไม่มีเสียงคนอื่นอาจจะเป็นฆาตกรรมหรือเปล่าแต่เหตุจูงใจหนูไม่ทราบว่ามัน จากอะไรเหมือนกันถ้าเป็นการฆ่าตัวตายชิ้นส่วนอื่นที่มันก็ควรที่จะอยู่ด้วยกันกับกะโหลกอะค่ะ เจอแค่กะโหลกมันเหมือนแบบ จงใจที่จะเอามาทิ้งแค่กะโหลกทิ้งไว้ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยช่วงนั้นเขาเหมือนแบบ มี อาการที่แบบคิดมาก ใช่ค่ะเท่าที่หนูเห็นกับพี่สาวนะคะพี่สาวเขาบอกว่าเออโทรไปคุยบ้างแต่ช่วงนั้นอะหนูโทรไปเขาไม่รับสายพิมพ์ไปเขาไม่ตอบหนูก็คิดว่าเออเขาอาจจะมีอาการที่แบบคิดมาก แบบมีโรคซึมเศร้า
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้พอเขาชี้เบาะแสประเด็นก็คือเรื่องเพื่อนนะฮะเราไปทีละเปาะก่อนจะได้ไม่งงล่าสุดเมื่อเขาชี้ว่าแม็กใช่ไหมแม็กกระตอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราเองได้ติดต่อไปหาแม็กคุณผู้ชมฟังเสียงแม็กดีๆนะ เปิดภาพแม็กขึ้นมาฮะวิดีโอคอลวันนี้กับแม็กเราก็ถามแม็กเนี่ยนะฮะซึ่งอายุ ยี่สิบหก ปีคุณผู้ชมฮะก็ถามแม็กบอกว่าแม็กแล้วเหตุการณ์เนี้ยก่อนที่น้องพีชจะหายตัวไปแม็กไปทำอะไรแม็กไปคุยอะไรย้ำว่าคดีนี้
อืม
หกสาม
อืม
ความแตกก็คือ ดี เอ็น เอ ออกคือปี
ปีนี้ค่ะวันที่ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
เออดีเอ็นเอ ออกก็เลยรู้ว่าเกิดเรื่องขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันระหว่างรอยต่อที่น้องหายไปย้ำนะฮะมีโทรศัพท์ปริศนาโทรไปหาน้องปิ่น
อืม ค่ะ
คุยแป๊บๆระหว่างสาย
ค่ะ
นะฮะ แล้วนี่คือเพื่อนคนสุดท้ายที่อยู่กับคนตายเล่าว่า
เล่าบอกว่าจริงๆทั้งสามคนคือพีทตองแม็กสนิทกันมานานแล้วแล้วชอบรวมตัวไปนั่งเล่นที่บ้านของคนตายคือน้องพีทเป็นหลักเนี่ยนะคะ
เขาไปโรงแรมป่ะ
น้อง เออเขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าส่วนใหญ่ไปนั่งคุยที่บ้านพีทแล้วก็พีทเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตเวชแต่ที่ผ่านเป็นซึมเศร้าค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาพีทไม่ได้แสดงอาการอะไรก็สนุกสนานร่าเริงไม่เคยเล่าเรื่องความทุกข์อะไรให้กับเพื่อนฟังนะคะส่วนวันก่อนที่น้องพีทจะหายไปก็คือหนึ่งกันยาหกสามแม็กกับตองไปหาพีทที่บ้านนั่งคุยกันค่ะพีทก็ไม่ได้มีอาการอะไรปกตินะคะพอพูดคุยกันพักใหญ่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลับบ้านกันแล้วมารู้ทีหลังว่าพีทออกจากบ้านแล้วหายไปเลยแล้วเขาช่วยตามหาแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะคะประเด็นเรื่องยืมเงินที่เมื่อกี้น้องปิ่นบอกว่าพีทเคยมาเล่าให้ฟังว่าทางด้านของเพื่อนคือตองเนี่ยมายืมเงินพีท
ไม่ได้บอก เออ เอาเหรอ อ๋อ ที่แรกสิที่แรกเปิดปากเพื่อน อืม
ห้าพัน แล้วยังไม่คืนเรื่องนี้แม็กปฏิเสธค่ะเพราะแม็กบอกว่าจริงๆตองไม่เคยยืมเงินพีทนะแต่เป็นพีทกับแม็กต่างหากที่ไปยืมเงินตองแต่ไม่ได้ยืมเยอะยืมครั้งละแค่ร้อยสองร้อยเอาไปซื้อน้ำกระท่อมเพราะพีทติดน้ำกระท่อมและที่ครอบครัวพีทรับรู้ก็เพราะว่าพีทต้มน้ำกระท่อมดื่มในบ้าน ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่แม็กเล่าให้เราฟังบอกว่าย้อนไปหลายปีก่อนจำไม่ได้ปีไหนพีทเคยมีปัญหาชกต่อยกับเพื่อนร่วมงานที่ชื่อว่าในอัด
อ้าว
ตอนนั้นนางด้านของน้องแม็กก็ทำงานที่เดียวกับพีทแต่ว่าเข้างานคนละเวลาไม่รู้รายละเอียดรู้แต่ว่าเขาทะเลาะกันถึงขั้นหนักชกต่อยกัน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดก็มีตัวละครเพิ่มอีก
อืม
จากที่ตัวละครคือแม็กเนี่ยนะฮะกะตองใช่ไหมแล้วเรื่องยืมเงินเพราะฉะนั้นเขาปฏิเสธว่าจริงๆแล้วพวกเรายืมตองต่างหาก
ค่ะใช่ค่ะ อืม อืม
ยืมตองต่างหาก
ใช่
ขณะเดียวกันตัวละครใหม่โผล่ขึ้นมาอีกก็คืออัดซึ่งเคยทะเลาะกับคนตายเรื่องต่อยตีแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะถึงทำให้เกิดเรื่องเกิดราวจนกระทั่งน้องสาบสูญไปไหมทั้งหมดนี้เป็นการเปิดใจและปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่น้องหายตัวไปลองฟังเสียงหน่อยฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มีมีผมมีตองนะ
อืม
สองคนนะครับ
อืม
ที่สนิทกับเขาณตอนนั้นที่เขาอยู่นะเขาก็เวลามีเรื่องอะไรเขาก็ไม่ค่อยคุยกับเพื่อนนะไม่ค่อยปิดบังเพื่อนนะพี่เขาปิดบังเพื่อนนะเวลามีเรื่องอะไรพวกเนี้ย
อืม
เขาไม่ใช่ไม่ค่อยบอกเพื่อนเลยพี่ต่อต่อหน้าเพื่อนเขาก็สนุกเฮฮาเหมือนเดิมเนี่ยครับพี่
ป่วยรักษาทางจิตเวชด้วย อันนี้เราเคยทราบไหมคะ?
เคยทราบครับผมเคยทราบเขาก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับพี่ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์นะครับทางบ้านเขาส่งไปครับเขาก็ดีขึ้นนะครับตอนที่กลับจากการรักษาครับ
อืม อืม
เขาก็อยู่บ้านช่วยแม่ขายของทำงานบ้านที่บ้านนะครับ
เห็นว่ามีปัญหาเรื่องของการหยิบยืมเงินกัน อันนี้เราพอจะทราบไหมคะ?
อ๋ออันนี้ไม่ทราบนะไม่แต่พีทอะยืมตังค์เขาอะตอนนั้นพ่อตองทำงานไงพีทไม่ได้ทำงานผมเองผมก็ยืมตองนะ
อืม คือตองจะเป็นคนยืม
ยืมทีร้อยสองร้อยอะไรพวกเนี้ยพี่
อ๋อ
ยืมหลักร้อยนะไม่ไม่ไม่เคยเกินหลักพันนะพี่เขาก็ยืมซื้อของกินแล้วพี่
อืม
ตอนนั้นเขากินน้ำท่อมกินอะไรพวกเนี้ยพี่เขาเขารู้ว่าเขาเขาทำที่บ้านไงพี่เขากินที่บ้านเนี่ย
งี้ อืม
ไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับ
ณ วันนั้นเรามีการพูดคุยอะไรกับพีทบ้างคะ?
ตอนนั้นผมเพิ่งตื่นแล้วก็เขาโทรมาหาผมแล้วผมมาเบ็ดโทรศัพท์หมดนะพี่ผมก็ไม่ได้คุยกับเขา
อืม
แต่ก่อนหน้านี้ตองมาอยู่กับเขาแป๊บนึง
อืม
ไปบอกให้เขากินข้าวกินอะไรไงพี่ติดต่อไม่ได้เลยครับทางบ้านทางพี่เขาบอกว่าพี่ถ่ายไปไหนไม่รู้เดินไปไหนไม่รู้ผมก็ช่วยกันไปหาไงพี่กับตองเพื่อนเพื่อนก็คุยถามกันเนี่ยว่าเออมึงรู้ไหมว่าอะไรมันเกิดจากเหตุอะไรทำไมมันถึงตายเพราะสาเหตุอะไรไงพี่
อืม
ผมก็บอกผมไม่รู้ไงพี่เป็นไปได้ไหมผมว่าเป็นไปไม่ได้นะพี่ถ้าเขาจะคิดสั้นฆ่าตัวตายอะ
อืม
เป็นไปไม่ได้นะพี่เพราะไม่แต่เจอแต่กะโหลกตรงนั้นแล้วชิ้นส่วนอื่นไปไหนอะพี่เขามีเรื่องกับคนที่ทำงานนั่นแหละหัวหน้าห้อง
อืม
แล้วเขาก็มีเรื่องกันเรื่องถึงเนี้ยเขาก็มาบอกผมผมก็บอกว่ามีอะไรก็คุยกับเขาก่อนใช่ไหม
อืม
แล้วก็คุยกันไม่ลงตัวก็มีเรื่องชกต่อยกันนะพี่
อืม ว่าเป็นเรื่องอะไร
ครับผมผมเองก็โดนคดีผมก็ไปไปไปห้ามแล้วก็ไปชกต่อยกับเขาเนี่ย
อืม เรา
ผมก็ทำงานคนละกะไงพี่ผมผมผม
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่คือเพื่อนล็อตสุดท้าย
ค่ะ
ซึ่งเขาก็แยกกันแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพีท
ค่ะ
คุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ฮะที่เราทำให้ดูและเดี๋ยววันนี้มีเรื่องให้ชวนขนหัวลุกพอสมควรอย่างที่บอกต้องย้ำว่าตอนแรกเลยเนี่ยตัวละครเริ่มต้นก็คือพีทเลิกกับปิ่น
ค่ะ
ซึ่งปิ่นเนี่ยเขาให้ความร่วมมือดีมากโดยปิ่นก็บอกว่าตัวเองเลิกรากันได้ด้วยดี
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งกันยาหกสามตอนนั้นเนี่ยเพื่อนมาหาที่บ้านถูกไหมฮะ
ใช่
และนั่นคือการเจอครั้งสุดท้ายแล้วก็หายไปเลยจนกระทั่งครอบครัวต้องไปปรึกษามูลนิธิกระจกเงาก็เลยเก็บ ดี เอ็น เอ ตอนปีหกสี่และสุดท้ายหกห้าเจอกะโหลกก็เอากะโหลกไปพิสูจน์แต่คุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ที่เราทำให้ดูนะไอ้ที่ชวนแปลกพิสดารคดีนี้หกหกถึงหกเจ็ดเพราะว่าหกห้าตอนนั้นยังไม่รู้ว่าพีทตายเจอแค่กะโหลกคุณผู้ชมเห็นรูปกะโหลกใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรายึดตั้งแต่หกห้าแสดงว่าพีทสิ้นลมไปแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ปีหกหก หกเจ็ดมันมีโทรศัพท์โทรไปหาน้องปิ่น
ใช่
แล้วก็บอกว่าเราคือพีทคุยแป๊บๆแล้ววางสายคำถามคือไอ้พวกนี้คือใครฮะแล้วมันไม่รู้หรือว่าหรือมันเกี่ยวพันกับการตายของพีทเพราะกะโหลกเจอหกห้าผลออกหกแปด
ค่ะ อืม ค่ะ
แสดงว่าตั้งแต่ที่เจอกะโหลกอ่ะสมมุติว่าน้องพีทตายหกห้าสมมุตินะ
อืม
ไอ้สองปีที่ผ่านมาใครคือไอ้โม่ง
อืม
ที่โทรศัพท์ไปหาแฟนของน้องพีทกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมดูไทม์ไลน์แล้วนะกลับมาตรงนี้เมื่อวานเราโทรศัพท์กดไปเลยสามเบอร์นักข่าวเรากดไปมันมีสามเบอร์นะฮะมันโทรมาหาน้องปิ่นคุณผู้ชมครับไม่ติด
ค่ะ อืม
หลังจากเมื่อวานนี้เราออกอากาศไปวันนี้ติดแล้วนะฮะให้ดูนาทีตอนที่ปิ่นใช่ไหม
ค่ะ
เขาโทรศัพท์กลับไปหาเบอร์ปริศนาซึ่งเคยบอกว่าเป็นพีทพอช่องแปดออกข่าวว่าพีทมันตายแล้วไอ้น้องกดเบอร์สิเปิดเบอร์สิเป็นยังไงครับเมย์ตอนกดโทรศัพท์
คือมีสามเบอร์ ปรากฏมีเบอร์หนึ่งที่ขึ้นต้นด้วย
ดูนะ
ศูนย์เก้าศูนย์ โทรไปมีคนรับ
เฮ้ยขนลุกไหนไหนมีเสียงไหม
ฮัลโหลพีทไหม
ไหนอ่ะมันหลายเบอร์ไม่ได้โทรมาเลย
เอาไม่
ไหน
ไม่ใช่พีทเหรออันนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันเอาใหม่อีกรอบตั้งหัวเทปใหม่อีกรอบ
เสียงเหมือนไหม ฮัลโหลครับขอสายพีทฮัลโหลครับขอสายพีทหน่อยครับ ฮัลโหลพีทไหม
ไหนอ่ะมันหลายปีไม่ได้โทรมาเลย
เอาไม่
ไหน
ไม่ใช่พีทเหรออันนี้ อะไรอย่างเงี้ย เสียงเหมือนไหม
หนึ่งก่อนนะฟังไม่รู้เรื่องเอาแป๊บหนึ่ง
ฮัลโหลครับขอสายพีทหน่อยครับ
คุณผู้ชมฮะฟังไม่รู้เรื่องเหมือนลิ้นมันสั้นเหลือเกินเนี่ยนะพูดว่าอะไรไปสาย
คือ คือเหมือนฟังเขาพูดว่าไม่ใช่พีทมีหลายคนโทรมาแล้วแล้วก็วางไปเลยค่ะ
ขอฟังอีกรอบฟังอีกรอบนะเปิดอีกรอบ
ฮัลโหลครับขอสายพีทหน่อยครับ ฮัลโหลพีทไหม
ไหนอ่ะมันหลายปีไม่ได้โทรมาเลย
เอาไม่
ไหน
ผู้ชมครับไม่ใช่พีท
ไม่ใช่พีทเหรออันนี้
อืม
อ่าเสียงเสียงคล้ายใครแม่นี้เราไม่ฟันธงอะเนาะ
เสียงเหมือนไหม
ค่ะ
ฮัลโหลครับขอสายพีทหน่อย
อ่าต่อมาเมเราโทรหาใครอีกครับ
เลยโทรไปอีกรอบค่ะ
อ่ารับไหม
รับแล้วบอกโคตรวุ่นวายเลย
ครับโทษทีขอขอคุยยาวๆหน่อยฮัลโหลครับโทษทีขอขอคุยยาวๆหน่อยอันนี้ไม่ใช่เบอร์พีทเนาะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่อันนี้อันนี้
คนแม่โทรมา
มีมีหลายคนโทรมาแล้วใช่ไหม แต่ไม่ใช่ มีมีรู้จัก
วุ่นวาย
มีรู้จักคนชื่อพีทไหม วาย
ปลายสายครั้งที่สองบอกวุ่นวาย
ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยแต่ก่อนหน้านี้เองโทรมาจีบปิ่นน่ะ
ฮัลโหลครับโทษทีขอขอคุยยาวๆหน่อยอันนี้ไม่ใช่เบอร์พีทเนาะ
ค่ะ
อ่าฟังนะฮะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่อันนี้อันนี้
คนแม่โทรมา
มีมีหลายคนโทรมาแล้วใช่ไหม แต่ไม่ใช่ มีมีรู้จัก
วุ่นวาย
มีรู้จักคนชื่อพีทไหม
ผู้ชมครับวางฮะ
วาย ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
แล้วสุดท้ายปิดเครื่อง
อืม
ฮัลโหลครับโทษทีขอขอคุยยาวๆหน่อยอันนี้ไม่ใช่เบอร์พีทเนาะ
เออมันแปลกมาก ก็ในเมื่อก่อนหน้านี้โทรมาหา
อืม
แล้วบอกกินข้าวยัง
ไม่ใช่
ค่ะ
นอนยัง
อันนี้อันนี้
แล้ววางหูแล้วบอกเราเป็นพีท
มีมีหลายคนโทรมาแล้วใช่ไหม
แต่พอเมื่อวานนี้สื่อนำเสนอ
แต่ไม่ใช่ มีมีรู้จัก
อืม
แล้วบอกปิดเครื่องวันนี้ยอมเปิดแต่บอก
มีรู้จักคนชื่อพีทไหม
ค่ะ
วุ่นวายเขาไม่ใช่พีท
วะ
ใช่
อ้าวแล้วเบอร์นี้ใครใช้ฮะ
ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวตำรวจคงจะต้องไปตามต่อถูกไหม
ฮัลโหลครับโทษทีขอขอคุยยาวๆหน่อยอันนี้ไม่ใช่เบอร์พีท
ใช่ค่ะ
เพราะอันนี้สำคัญมากเราโทรแค่เบอร์เดียวเหรอเมย์
มีโทรอีกสอง
ไม่ใช่
เอออีกสองเบอร์
เบอร์แต่ปรากฏว่าอีกสองเบอร์ปิดเครื่องเนี่ยค่ะ
มีมีหลายคนโทรมา
ก็คือเบอร์ที่รับคือเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยศูนย์เก้าศูนย์เบอร์เดียวเท่านั้นแล้วบอกว่าไม่ใช่พีทวุ่นวายเนี่ยค่ะ
นี่ คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้น้องปิ่นส่งแชทให้เราดูเดี๋ยวขึ้นคู่กับเพจโทรศัพท์เอาไว้ก่อนนะน้องปิ่นส่งแชทว่าก่อนที่น้องพีชจะหายตัวไปถูกไหมครับเมย์เขายังคุยแชทกันอยู่เลยป่ะครับเมย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือสามสิบสิงหาคมหกสามอันนี้เป็นแชทที่คุยกันก่อนน้องพีทจะหายตัวไปสองวันทางขวานี่คือน้องปิ่นทางซ้ายนี่คือน้องพีทผู้ตายเนี่ยนะคะจะเห็นว่าขวามือน้องปิ่นก็จะส่งภาพเหมือนคุยกันเป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ยกำลังจะสอบนะอ่านหนังสืออยู่ค่ะเออหน้าที่สามเลยก็ได้ค่ะหน้าที่สามเนี่ยสำคัญเพราะว่าน้องปิ่นเนี่ยพูดบอกว่าบอกเลิกเขาอีกแล้วใช่ไหมเขาพร้อมที่จะเข้าใจพีททุกอย่างนะพร้อมที่จะอยู่ข้างๆทำให้พีทได้ทุกอย่างทำไมพีทไม่เข้าใจอยากให้เรากลับมาคุยกันและเขารักพีทมากๆเนี่ยค่ะเพราะว่า
หมายความว่าเลิกเหรออันนี้
เพราะว่ามีข้อมูลว่าทางด้านของน้องพีทเนี่ยบอกเลิกน้องปิ่นก่อนที่จะหายตัวไปประมาณสองสามวันด้วยกันค่ะ
อ๋อ อืม คือไอ้ผมว่าคาใจไอ้เบอร์โทรศัพท์เนี้ยมากกว่า
อืม
คือตำรวจต้องต้องต้องได้คำตอบยิ่งกว่านักข่าวแล้วนะเพราะมันโทรมาจีบปิ่นใช่ไหม
อืม ค่ะ
ตอนที่น้องพีทตายแล้วเป็นกะโหลกแล้วเนี่ย
ค่ะ
คำถามคือใครมันเจ้าของเบอร์
อืม
เพราะเมื่อวานเราเปิดแชทให้ดูใช่ไหมรู้สึกทีมงานเอาแชทเมื่อวานมามาที่ทักเข้ามาสั้นๆใช่ไหม
ค่ะ
มันจะมีพิมพ์มีอะไรมาด้วยอ่ะแล้วก็โทรโทรเข้ามาสั้นๆปรากฏว่าวันนี้รับโทรศัพท์แต่บอกโคตรวุ่นวาย
อืม
คำถามคือใครมารับสาย
อืม
แล้วทำไมถึงสวมรอยเป็นพีท
ค่ะ
แปลกมากคดีนี้ล่าสุดตำรวจจะรื้อคดีแล้วนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตเปิดภาพครอบครัวของน้องพีทหน่อยตอนห้าโมงเย็นไปตำรวจที่สภ.เมืองระนองฮะครอบครัวไปพบกับทางพนักงานสอบสวนตำรวจเรียกสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยจากการสอบปากคำก็อย่างที่บอกคือญาติเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเพราะถ้ารู้เนี่ยเขาคงไม่มาค้นหากันเป็นปีๆเดี๋ยวลองเปิดเสียงสัมภาษณ์ท่านผู้กำกับมาเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าท่านผู้กำกับจะรื้อคดีน้องพีทแล้วก็มั่นใจว่าคดีนี้มันไม่น่าจะไกลเกินมือตำรวจเพราะตอนนี้กะโหลกที่เจอก็คืออยู่ในโรงแรมร้างเป็นของน้องพีทเพียงแต่ว่าโอ้โหน่าหกสามอ่ะ
อืม
แล้ววันนั้นพีทไปไหนอยู่ยังไงจนกว่าจะไปเจอโรงแรมร้างเนี่ยนะฮะวงจรปิดคงไม่เหลือแล้วมั้งแต่ตำรวจก็ยอมรับว่าตำรวจก็สงสัยคดีนี้เหมือนกันเดี๋ยวมีเสียงท่านผู้กำกับด้วยนะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
ค่ะ
เก็บตัวจากคุณแม่ของน้องพีทเก็บไปสารพันธุกรรม ต่อมาผลออกมาแล้วมันไปแมทชิ่งกัน ในระบบฐานข้อมูล จึงทราบ ว่าผู้ตายเนี่ยน้องพีทเนี่ย เป็นน้องพีทหรือนายอนุพงษ์ทานฤทธิ์คนที่หายนะครับ ก็หลังจากเนี้ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะ ทำการสอบสวนเพิ่มเติมจากสำนวน ชันสูตรเดิม ก็เดี๋ยวจะเร่งดำเนินการเรื่องการสอบปากคำแม่ คุณแม่ พี่สาวที่มาแจ้งหาย แฟนน้องพีทแฟนผู้ตาย นะครับ แล้วก็จะลงตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง ว่าจริงๆแล้วมันมีเพียงแค่กะโหลกแค่ชิ้นเดียวหรือเปล่า หรือมันมีส่วนอื่นอยู่ด้วย ในส่วนของที่เป็นข่าวว่ามีเบอร์โทรศัพท์ แปลกๆที่มีพิรุธโทรเข้าหาแฟนของน้องพีทเนี่ยเดี๋ยวทางตำรวจจะ จัดเก็บรวบรวมข้อมูล
ฝากท่านผู้กำกับหน่อยผมว่าไม่เกินฝีมือตำรวจจริงๆตำรวจต้องรู้เบอร์วันนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
คือจริงๆพรุ่งนี้ตำรวจต้องรู้แล้วใครคือเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ช่องแปดไปยื่น เอ ไอเอส
อืม
ดี แท็ก ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ยื่น True ไม่ได้ฮะตำรวจยื่นได้อย่างเดียวคุณผู้ชมฮะว่าใครคือเจ้าของเบอร์ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะมันมีเรื่องแปลกก่อนน้องพีชจะหายสาบสูญไปเนี่ยแล้วกลายเป็นศพในโรงแรมร้างปรากฏน้าสาวเปิดใจกับเราเหมือนพีชจะร้องไห้
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเขาบอกว่าวันนั้นก่อนพีชจะออกจากบ้านเนี่ยปีหกสามยังไงเหรอที่บอกร้องไห้
ก็คือเหมือนกับว่าก่อนจะออกจากบ้านไปเนี่ยพีทเนี่ยไปคุยกับแม่ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นก่อนจะออกไปก็ไปคุยกับคุณป้านิสาบอกว่าน้าสาป้าสาครับพีทฝากดูแลแม่หน่อยนะครับปรากฏว่าป้าก็ตอบกลับไปว่าอ้าวทำไมพีทไม่ดูแลแม่เองล่ะลูกพีทก็อยู่บ้านจะไปไหนล่ะปรากฏว่าพีทไม่ตอบอะไรพูดแต่ประโยคเดิมๆซ้ำๆบอกฝากดูแลแม่ด้วยนะครับแล้วก็มีการร้องไห้ด้วยค่ะ
อืม ฆ่าตัวตายเหรอ
เอออันนี้
อันนี้ก็แปลกอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ถูกไหมแล้วถ้าน้องฆ่าตัวตายและไอ้ปริศนานั้นมันโทรมาทำไม
ใช่ค่ะ อืม
นี่ยังงงๆอยู่อ่ะแต่อันนี้ก็ลองฟังเพราะว่าคุณแม่กับญาญ่าบอกว่าน้องอาจจะมีอาการซึมเศร้าก็ต้องเผื่อไว้ทางนี้ด้วยนะฮะก็ต้องเผื่อไว้อีกทางหนึ่งแล้วน้องเหมือนจะร้องไห้แล้วฝากสั่งเสียเอาไว้มันจะมีคำพูดของน้องเดี๋ยวขึ้นเพจให้ดูหน่อยก็ได้แล้วฟังเสียงสัมภาษณ์คุณป้า
ค่ะ
เขาจะรู้ตัวเหมือนจะไปอ่ะ
อือฮึอือฮึ
ถ้าดูนะถ้าที่ป้าสาดูนะเหมือนเขารู้ตัวว่าเขาต้องไปแล้วอะไรอย่างเนี้ย
ครับ
แล้วเขาปั้มที่ว่าจะขวากป้าสาให้ดูแม่เขาอย่างเดียวเขาบอกว่านะเขาเรียกว่าน้าสา
ครับ
น้าสาพีทฝากแม่ด้วยนะแล้วก็ป้าสาก็เลยพูดแล้วพีทจะมาฝากน้าสาทำไมพีทก็อยู่วะลูก
ครับ
พีทฝากทำไมเขาพูดแล้วเขาก็ร้องตลอด
เหรอ
และก็ป้าสุนก็เลยว่าป้าสาวป้าสาไปพูดอะไร อย่าพูดได้ไหมพูดแล้วพีทมันร้องบอกไม่ได้พูดอะไรเลยหลายคำพูดเยอะมากแล้วก็นั่งร้องอย่างเดียว แล้วเขาก็นั่งดูนะนั่งดูเหมือนพี่สุนแกยืนอยู่ที่หม้อต้มก๋วยเตี๋ยวอะ
อ่าครับ
เขาก็หันไปมองแม่เขาแล้วก็น้ำตาก็ไหลตลอดเขาไม่พูดเขาปั้มแต่พูดแต่ขวากอย่างเดียวอะ
คุณผู้ชมครับแล้วเรื่องที่มันอลวนจนกระทั่งสับสนคดีนี้ตรงที่ว่าหนึ่ง เมื่อป้าก็ดันบอกว่าน้องร้องไห้มันก็อาจจะสอนว่าหรือน้องจะฆ่าตัวตายปรากฏวันนี้เราไปเจอแม่แม่บอกลูกแม่ไม่ฆ่าตัวตาย
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะแม่มั่นใจเพราะอะไรไอ้เรื่องที่บอกว่าลูกแม่จะไม่ฆ่าตัวตาย
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าน้องพีทมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าก็จริงแล้วก็เคยพาลูกชายไปรักษาที่โรงพยาบาลสวนสรานรมด้วยนะคะซึ่งบำบัดเรื่องของอาการทางจิตแล้วก็เรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยบอกว่าพีทมีอารมณ์ฉุนเฉียวแต่ยืนยันนะคะบอกว่าคุณหมอเนี่ยสอบถามอาการน้องพีทอยู่ตลอดเวลาพีทยืนยันทุกครั้งว่าไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตายค่ะ
อืม เออ อืมอืมอืม แสดงว่าหมอก็คิดว่าการันตีว่าน้องจะไม่มีแนวโน้มฆ่าตัวตายแต่ที่พีคที่สุดเมสายปริศนามาอีกแล้ว
อืม ใช่ คุณแม่ยุพาเล่าให้ฟังว่าคุณแม่เองก็เคยรับสายโทรศัพท์ปริศนาเช่นเดียวกันเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีหกสี่มีเบอร์แปลกโทรมาหาคุณแม่พอรับสายปรากฏ
อืม เบอร์เดียวกันเปล่าวะกับไอ้ที่เออเนี่ยนักข่าวไม่ได้เช็คเบอร์กลับมา
เออนั่นน่ะสิคะ ใช่ค่ะต้องอาจจะต้องขอเบอร์คุณแม่ไปดูเนี่ยนะคะซึ่งอีกฝ่ายไม่ยอมพูดอะไรแล้วกดวางไปคุณแม่บอกเป็นแบบนี้มาตลอดจนกระทั่งต้นเดือนที่ผ่านมา ทางด้านคุณแม่ก็เลยให้ลูกสาวโทรกลับไปเบอร์แปลกที่ว่าปรากฏมีคนรับสายแล้วคนที่รับสายอ้างว่าเป็นเพื่อนพีทบอกว่าพีทเอาโทรศัพท์มาจำนำไว้คุณแม่บอกไม่เชื่อเพราะว่าพีทไม่เคยพกโทรศัพท์ออกไปในวันที่หายตัว
อืม
แล้วแม่ก็เลยสงสัยว่ามีใครสวมรอยเป็นพีทมาปั่นหัวคนในครอบครัวหรือเปล่าค่ะ
แป๊บหนึ่งนะเมย์แล้วทำไมโทรศัพท์พีทยังใช้ได้
นั่นน่ะสิ
ถูกไหมถ้าพีทตายเครื่องต้องปิดเพราะไม่ได้จ่ายเงิน
ใช่
ถูกไหม
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจต้องหาคำตอบต่อแล้วนะฮะแสดงว่ามีคนจ่ายเงิน
ค่ะ อืม
แล้วอันนี้ที่น่าสนใจคือเมื่อไอ้สายปริศนาเคยโทรหาแม่แล้วบอกพีทเอามาจำนำ
อืม
หรือไอ้นี่คือคนรับจำนำโทรศัพท์
อืม
แล้วมันเป็นคนรับจำนำแล้วมันสวมรอยเป็นพีทได้ยังไง
อืม
ทำไมถ้าคนรับจำนำโทรศัพท์มันกล้าสวมรอยเป็นพีทมันรู้เหรอว่าพีทตายหรือพีทยังมีชีวิต
อืมนั่นน่ะสิ ค่ะ
แสดงว่าเบอร์ไม่ปิดก็ต้องมีคนจ่ายเงิน
อืม
ปากท่านผู้กำกับพอดีเลยนี่เป็นข้อมูลใหม่ที่ช่องแปดได้มันอ้างว่ามันเป็นคนรับจำนำแล้วเบอร์พีทก็ไม่ปิดด้วยนะฮะใครจ่ายเงินมือถือพีทลองฟังเสียงคุณแม่หน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นโรคซึมเศร้านี่ไม่ใช่ เพราะว่าขนาดเขานอนโรงพยาบาลเขาอยู่โรงพยาบาลเนี้ยหมอถามว่าคิดจะฆ่าตัวตายไหมอะไรเขาบอกไม่ แล้วเขาก็รู้เรื่องทุกอย่างเขาไม่มีนี่แล้วก็ไม่ไม่ก้าวร้าวไม่ เหมือนบางคนเป็นบางคนถึงกับด่าแม่ด่าอะไรพูดมึงกูนี่เขาไม่มีเขาไม่ก้าวร้าว
อืม อืม มีอาการยังไงบ้างคะ ณ ตอนนั้น
ก็บางทีเขาเหมือนเขาอยากจะไปไหนหรือว่าอยากจะออกข้างนอกอะไรเหมือนเราห้ามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเขาก็จะฟึดฟัดฟึดฟัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ไม่ได้แสดงพฤติกรรมก้าวร้าว
ไม่ไม่ไม่
อืม ณ ตอนนั้น
เอาละทั้งหมดนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวลองดูเพราะเดี๋ยวก่อนนะผมก็เข้าใจเข้าใจต้องตั้งต้นว่าเบอร์ที่โทรมาเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่เบอร์พีท
เป็นเบอร์แปลก
เบอร์แปลกแต่ตอนนี้เบอร์พีทเนี่ยอยู่ที่ไหนเพราะครอบครัวก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนถูกไหมฮะเออ
คุณแม่บอกเบอร์แปลก นั่นน่ะสิ เออ ค่ะ อืม
แปลกๆแล้วบอกโทรศัพท์พีทอยู่กับคนคนนี้
ใช่ เล่าโทรศัพท์มาจำนำ
อืมอันนี้เราไม่ฟันธงดีกว่ารอตำรวจเข้าไปแกะบ้างเราแกะได้เท่านี้เท่าที่พอจะแกะจบฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ